วันนี้ผมมีเรื่องเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบ 3 เรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องแรก สาขาวิชาภาษาอังกฤษ เปิดรับสมัครนักศึกษาเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาอังกฤษ ภาคกสวป รุ่นที่ 35 ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 19 มิถุนายน 2563 จึงขอเชิญชวนผู้สนใจเข้ามาสมัครเรียนตามลิงก์ที่ปรากฏนี้ 2. มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จะเปิดภาคการศึกษาที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นี้ ผมในนามคณาจารย์และนักศึกษารุ่นพี่สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่รุ่น 63 สู่ครอบครัวสาขาวิชาภาษาอังกฤษด้วยความยินดียิ่ง ที่ 3 ขอนำเรียนประชาสัมพันธ์หลักสูตรของเราให้ทุกท่านได้ทราบ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาอังกฤษ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความเข้าใจในภาษาอังกฤษและวัฒนธรรมทางภาษา สามารถประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อการพัฒนาตนและการประกอบอาชีพในสังคมสมัยใหม่ หลังจากนักศึกษาจบหลักสูตรนี้แล้ว สามารถประกอบอาชีพได้ เช่น นักวิเทศสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่สายการบิน ตำรวจท่องเที่ยว มัคคุเทศก์ นักแปลหรือล่าม และสาขาอาชีพอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง รายละเอียดหลักสูตรสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมที่เว็บสาขาตามลิงก์ที่ปรากฏนี้ สุดท้ายนี้ ในนามสาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จึงขอขอบคุณผู้สนใจมา ณ โอกาสนี้ สวัสดีครับ